โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำสูตรปุ๋ยแบบเร่งด่วนนะครับ เป็นสูตรง่ายๆครับทำกันแบบเร่งด่วนเรามาใช้กับพวกพืชผักสวนครัวเราทำที่บ้านนะครับหรือว่าเป็นพวกไม้ดอกประดับ ที่เราปลูกกันที่บ้านนะครับไม้ดอกสวยงามครับสามารถทำได้ตัวนี้ง่ายๆครับในครัวเราก็มีครับเครื่องดื่มชูกำลังทุกคนรู้จักเนาะนะครับมาจากในครัวส่วนผสมง่ายๆเลยครับ กะปิสองช้อน ผมใช้สองช้อนโต๊ะครับแต่ความจริงผมกะเอาก็ประมาณแปดช้อนชาแต่ผมกะเอาเลยเดี๋ยวผมใส่นะครับคือกะปิมันไม่ได้ส่งผลกับกับพืชที่ว่าใส่เยอะให้มันเสียหายมันจะไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมไคโตซานนะครับสามารถเป็นปุ๋ยได้ทันทีอันนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะเสร็จปุ๊บก็จะเป็นยาชูกำลังอะครับชูกำลังผมใส่อยู่ประมาณสองช้อนสองฝาก็ได้ครับสองฝาทีนี้ผมใส่ประมาณทักสามฝาครับจะใส่เยอะหน่อยนะครับ ผมจะคลุกเคล้ากันก่อนช่วงเวลาการใช้ตัวนี้ไม่จำกัดนะครับคือตัวเนี้ยผสมปุ๊บใช้ได้เลยครับฉีดพ่นได้ทันทีเลยนะครับอย่างเช่นว่าไปเจอ ผักเราออกใบเหลืองๆละไม่สวยละใช่ไหมครับเราก็จะใช้วิธีนี้ครับโดยการที่แบบเอามามิกผสมกันเลยเสร็จปุ๊บก็ฉีดพ่นได้ทันทีนะครับหรือว่าใช้บัวรดน้ำก็ได้ครับง่ายๆครับถ้าเป็นพืชพืชสวนครัวผมแนะนำให้ใช้บัวรดนะครับ จากนั้นก็จะเป็น ผงชูรสนะครับที่มีอยู่ในครัวเรือนทุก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 คนนะครับก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ ตัวนี้ใส่ไปเลยครับ พวกนี้จะช่วยให้มันเร่งรากแล้วก็มีใบที่มันสวยงามขึ้นนะครับถามว่าใบกรอบและนุ่มขึ้นไหมตัวนี้ผมรับรองว่ากรอบและนุ่มขึ้นอร่อยขึ้นนะครับขนาดคนกินยังติดใจครับเนาะเสร็จปุ๊บตัวสุดท้ายครับเกลือไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้แค่เป็นปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้มันเฉยๆครับคือปกติมันมันจะเป็นกรดเยอะเราก็เอาด่างเข้าตัดนิดนึงครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาครับเล็กๆผสม หลังจากที่ผสมเข้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับการผสมน้ำครับชุดเนี้ยผมจะได้อยู่ประมาณน้ำอยู่ประมาณสิบห้าลิตรนะครับในการใช้คือหลังจากผสมกันแล้วครับเอาง่ายก็คือโมโดเล็กครับโมโดเล็กสิบลิตรนี่พอดีเลยครับเราผสมเข้าไปเลยนะครับ ก่อนก่อนผสมผมแนะนำให้เอาน้ำอุ่นก็ได้ครับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับเอาผสมตรงนี้ก่อนนะครับผสมทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีแล้วค่อยเอาไปเติมใส่โมโดนะครับ ส่วนถ้าเติมโมโดกลัวมันกากที่จะไปติดหัว หัวหัวพ่นนะครับผมแนะนำให้ให้ใช้ผ้า ผ้าขาวสะอาดก่อนนะครับรองก่อนแล้วก็เติมน้ำเข้าไปตัวนี้สามารถฉีดพ่นได้เลยพวกผักสวนครัวพวกที่เราปลูกไว้ที่บ้านครับแนะนำสำหรับคนที่ที่ว่าปลูกผักไว้กินเองนะครับหรือว่าใครที่ปลูกไม้ดอกประดับต่างๆไม้สวยงามพวกแคคตัสต่างๆก็คือใช้ฉีดพ่นได้ทันทีนะครับคือเห็นผลภายในสามวันนะครับคือสีมันจะเปลี่ยนขึ้นแล้วก็เวลาเอาผักมาทานมันจะอร่อยขึ้นกรอบหวานขึ้นนะครับอันนี้รับรองได้นะครับ
Okay.